คุณผู้ชมครับจากเทปที่แล้วเวลาหมดไปซะก่อนเอาละครับเรามาต่อเนื่องกันเลยละครับ
ผมผมน้ำมันคุทาครับ
ยืนยืนหน่อยยืนยืนยืนเลย
เยอะเลยครับ ป๋าครับผมอ่าเห็นชัดๆได้
เออ
ผมน้ำมันคุ
หล่อๆครับ
ใช่ใช่
ทาครับก็เป็นกรรมการสหกรณ์ครับมาในยุคนี้
ครับ
แต่ก็อยากจะ ปัญหาก็เหมือนเหมือนกันหมดอะที่อย่างกับสมาชิกทุกคนให้ข้อมูลไปหมดนะแต่นี้ก็อยากจะให้สหกรณ์เนี่ยมีบทบาทสำคัญ
ครับ ครับ
สร้างบทบาทสร้างการ ซื้อขายให้ขยันอย่าให้นอนนิ่ง
อืม อืม
อยู่เหมือนกับก่อนๆนี้ คือว่าออกมาทำปฏิบัติหน้าที่
ครับ ครับนี่บอกหรือบอกคุณผู้ชมหรือบอกประธานครับผม
ไหนๆก็เข้ามาช่วยหน่อย ครับบอกประธานบอกประธาน บอกประธาน
ครับ
เพราะไม่ได้อยู่กันประจำก็เรื่องธรรมชาติเนี่ยใครๆก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ไงๆก็ต้องโดนโดนด้วยกันทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นประธานหรือเป็นสมาชิกเลยนะ
โดนด้วยกันอยู่แล้วไม่ว่าใครก็โดนอยู่แล้วอ่า
ครับโดนหมดโดนหมด ครับครับ
พอฟ้าฝนกำหนดไม่ได้
เนี่ยอ่าอ่า แรงงานเนี่ยมันก็ชุดเดียวกัน
โดน ก็โดนอยู่แล้วอ่า
อ่าแรงงานเนี่ยก็ชุดเดียวกันจะไปหาที่ไหนแปลกปลอมก็ไม่มีเพราะมันอยู่ในละแวกเดียวกันนี้
เอาแรงงานต่างถิ่นเข้ามาทำไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับต่างคนก็ต่างพื้นที่
อืม
มัน
และแรงงานต่างด้าวที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องทำไมเราเราเอาแบบนี้เข้ามาทำได้ไหมครับ
มันไม่มีเราไม่ได้ทำทุกวันไม่ได้รื้อทุกวัน
เขาไม่มาอยู่กับเราหรอกครับต่อให้มาอยู่เราก็จ่ายไม่ไหวจ่ายทุกวันไม่ไหวถูกไหมครับครับผมขอบพระคุณครับต่อไปเลยครับผม
อ่าไม่ได้อยู่วัน ครับครับครับ ครับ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 
ส่งต่อหรือว่ามา
ส่งต่อเลยครับยืนเลยครับป๋าครับ
ยืนเลยยืนเลย
ครับ ผมไพโรจน์อินพยมครับ
ครับ
ลูกจ้างลูกจ้างโดยตรงเลยครับ
ลูกจ้างโดยตรงเลยครับ
เกษตรกรเกษตรกรโดยตรงเลยครับ
ครับผม
ครับ
มีสินไม่มีมีที่ร้อยกว่าไร่
ก็ หมอเยอะครับหนี้สิน
ครับผม
กู้เขาอย่างเดียวครับกู้เก่ง
ครับกู้เก่ง
ไม่ไม่กู้ไม่มี Credit ครับคือ
ต้องกู้อย่างเดียว
อ่าคืออย่างว่านะ
ครับ
เราทำทำทำแปด
อ่า
กินสี่เออทำสี่กินแปด
อ่าทำสี่กินแปด
นะกินแปดแต่ปีนี้แย่มากเลย
ครับ
ปีนี้
ปีนี้ฝนตก
ทำเกลือเคยได้สองร้อยฝ่าสามร้อย
ครับ
ปีนี้ประมาณหกสิบเกียน ครับ
แต่ใช้ทั้งปีนะพี่ก็เลยจะบอกว่าเงินมันใช้ทั้งปีถูกไหม
ทั้งใช่ใช่
ปกติได้สองร้อย
อืม ใช่ปกติสองร้อยฝ่าสองร้อยฝ่าสามร้อยก็มีอ่าแต่ปีนี้ประมาณสักหกเจ็ดสิบเกียน
นี่เหลือหกสิบ
ที่ได้เพราะฝนตกมา เราไม่ได้รื้อท่วม
ครับ
กินไปมาคอยตกทุกเดือน
อืม พี่ครับเวลาฝนมันตก เปี้ยงเนี่ยเท่ากับว่าเราควักทุนต้องต้องเอาทุนอันใหม่ไปเติมเอาไปเติมไหมครับ
อ่ะ คือผมผมลูกจ้างนี่อ่าลูกจ้างผมไม่ต้องผมคือผมทำเป็น
อ่า
ไม่ได้ทำถือ
อ่าอ๋อไม่ทำถือจ้างทำอ่ารับจ้างทำ
อ่า ไม่ได้อ่า อันนี้เป็นของเท่าแก่เขาเท่าแก่เขาจะออกหมดทั้งหมดไอ้ไอ้ส่วนที่ว่านั่นนะนะ
ครับแต่แต่ก็แต่ก็ต้องออกอยู่ดี
ผมรับ คือเรากินเปอร์เซ็นต์
อ่า
ถ้าเท่าแก่ไม่ได้
เราได้ไหม
ลูกน้องก็ไม่ได้ครับ
อ๋อ
คือ ได้สิบเกียนผมได้เกียนหนึ่งเนี่ย
เออ
นะแต่ว่าถ้าได้สักห้าเกียนได้ห้าสิบถัง แล้ว
อ๋อ
พอไม่ได้ก็คือไม่ได้กันเลย
โอ้
เพราะมันเป็นอย่างนี้แล้วพอนั่นไม่พอก็กู้สหกรณ์
ครับ อยู่ดี
นะครับกู้ธกส
อยู่ดี
ครับ
มันก็วนอยู่อย่างนี้ถูกไหมครับเนี่ย
มันวนอย่างนี้คือหนี้สินเราถึงได้พอ
มันไม่ลดมันไม่ลดแต่มันมีแต่มันมันมีแต่ลดมันมีแต่เพิ่ม
เพิ่ม ไม่มีการลดครับมีแต่เพิ่มใช่
หาเงินได้ก็ไปจ่ายดอก
ถ้าเรามีเงินถ้าเรามีรายได้เสริมอะไรเนี่ยตอนนี้เราอายุมากแล้วจะไปเป็นอะไรก็เขาก็ไม่รับแล้ว
กับ อืมโอ้ปัญหาน่าเกิด
ได้เขามาจ้างปลูกบ้านได้ไปเทปูนเทอะไรพอได้
อืม
แต่เขาก็ไม่ไม่เอาแล้วเพราะเราก็ไม่ไหวแล้ว
อืม กับ
ครับ
โอ้โหภาครัฐต้องต้องต้องมารับฟังนะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
อืม ครับผม
ครับผมสมบัติคุดสาคร
กับ
เป็นที่ปรึกษากรรมการของสหกรณ์นะครับ
ครับผม
ก็ปัญหาของนาชาวนาเกลือ มันก็เป็นเดิมๆมาอย่างเงี้ย
แบบเนี้ย
ครับครับ
หลายสิบปี
สมัยก่อน เขาจะมีเกลือก็อยู่กันได้
กับ
ฮะก็ยังใส่ ยุ้งใส่ฉางกันไว้ยังพอมีเอาไว้ต่อรองเมื่ออดีตคือเขาชาวนาเกลือนี่ก็ยังเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาจะมีวังนะฮะยังได้ปัจจุบัน
เออ กับ
น้ำก็เสียโรงงานก็ ปัจจุบันหากินไม่ได้ไม่มี นานี่ไอ้วังเนี่ยทิ้งร้างกันบางที
การการทำนาเกลือบางทีมัน ทำแค่นาเกลือทำอาชีพเสริมข้างนาเกลือไม่ได้เลยใช่ไหมครับไม่ไม่ได้เลี้ยงปลาเลี้ยงอ่า
เขาก็จะมีวังนะฮะมีมีมีที่สต็อกน้ำครั้งแรกมาเขาก็จะ
มีวังเออ เดี๋ยวนี้ได้ไหมครับไม่ได้
ไม่ได้นะน้ำเสียแต่ปัจจุบันแถบนี้ โรงงานทิ้งน้ำเสียลงมาเยอะนะก็ก็อยากจะเรียนวอนให้รัฐเนี่ย
กับ
ช่วย คือทำถนนให้ให้ให้ทุก แปลงนะฮะเข้าไปเพราะงบปัจจุบันของอบตปัจจุบันเนี่ย
อืม กับ
มันน้อย
มันไม่เพียงพอครับอืม
ครับเพราะมันก็ต้องทำหลายที่
กับแต่ถ้าถ้าถ้ารัฐลงมาดูจังหวัดลงมาดูมันมีสิทธิ์ทำได้ครับ
แต่ ครับครับ
อืม ก็วิงวอนไปนะครับในส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ให้ชาวนาเกลือได้พอลืมตาอ้าปากบ้างไม่ต้องถึงขนาดร่ำรวยแต่อย่าให้เป็นหนี้เป็นสินเลย
อ่า ครับครับ ครับ